อ้าวเอ้ย ว่ายน้ำครับเชนว่ายน้ำครับ ว้าวตกน้ำไปแล้วครับ เอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ว่ายน้ำครับเชนว่ายน้ำครับ ปล่อยว่ายน้ำขึ้นมาครับ ว้าว โอ้โอ้โอ้จะจมแล้ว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 โอ้ยจะจมแล้วจะจมแล้วจะจมจะจมจมจมน้ำจมน้ำน้ำจมน้ำจมน้ำจมจมจมโอ้ยขึ้นมาก่อนครับ ขึ้นมา เชนขึ้นมาจากน้ำแล้วครับ เอาเล่นน้ำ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 เอาเล่นน้ำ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  อ้าวจมน้ำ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  เอาขึ้นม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 า ฮ่าจะขึ้นแล้วนะครับ เชนจะขึ้นบกแล้วครับ ขึ้นบกแล้วครับ ขึ้นมาจะลอยบนฟ้าแล้วครับ มาเล่นน้ำอีกแล้ว ตุ้ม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 ว้าว ว้าวว้าวว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นมาขึ้นมาจากน้ำแล้วครับขึ้นมาจากน้ำแล้วครับ ขึ้นมาจากน้ำแล้วครับยอ เฮ้ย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  ว้าว ว้าวโอ้ย เอ้ยนี่นะอยู่บนท้องฟ้าแล้วครับ ปวดหัวเลยผมปวดหัวมากเลยครับเล่นอะไรครับ น้องเชนปวดหัวมาก